ข้อที่ 13 นะคะ จะเป็นการ หารนะ จำนวนที่ตัวส่วนเนี่ย ติดรากอยู่นะแล้วก็ยังมีบวกลบด้วยนะวิธีการคือเราจะเอาสังยุคของตัวส่วนคูณทั้งเศษและส่วนเลยนะมาเริ่มกันเลย ดังนั้นข้อนี้ก็จะได้เป็น3รูท5ส่วนด้วย รูท5ลบด้วยรูท2นะคะสังยุคของเขาก็คือ รูท5บวกด้วยรูท2นะก็คูณทั้งเศษและส่วนเลย รูท2ต่อมา ข้างบนนะเราก็เดี๋ยวครูยังไม่คูณเข้าไปนะครูเขียนวงเล็บคั่นไว้ก่อนนะเผื่อว่าเราสามารถที่จะตัดกับข้างล่างได้นะจะได้ดำเนินการตัดก่อน ข้างล่างก็จะอยู่ในรูปของผลต่างกำลังสองก็จะกลายเป็น5ลบด้วย2นะ ก็จะได้เป็น3รูท5คูณกับ รูท5บวกกับรูท2ส่วนด้วย3นั่นเองนะอันนี้ตัดได้เราก็ดำเนินการตัดไปนะคะ เสร็จแล้วก็เอารูท5คูณเข้าไปนะรูท5คูณรูท5ก็ได้เป็น5นะคะแล้วก็รูท5คูณกับรูท2ก็บวกกับ รูท10นะก็คือคำตอบนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่14ค่ะนะ ข้อที่14ข้อที่14เหมือนกันนะเราก็เอาสังยุคของตัวส่วนคูณเข้าเลยก็จะเป็น4เดี๋ยวนะครูเขียนโจทย์ก่อนปึ๊บ คูณกับรูท5ไอ้ส่วนด้วยรูท5ลบด้วย2คูณกับ สังยุคของเขาก็จะกลายเป็น รูท5บวกกับ2รูท5บวกกับ2ได้เป็น4คูณกับ รูท5บวกกับ2ส่วนด้วย5ลบด้วย4นะคะ ก็จะได้เป็น4รูท5บวกกับ8ส่วนด้วย1นะคะ ดังนั้น ไอตัวส่วนหนึ่งเราไม่นิยมเขียนก็จัดรูปงามๆ จากรูปสวยๆก็จะกลายเป็น 8 บวกกับ4รูท5ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ข้อ 14 ข้อ 14 นักเรียนจะสลับเป็น4รูท5บวกกับ8ก็ไม่ว่านะคะ ได้เหมือนกันนะ ต่อไปข้อ 15 ค่ะ ต่อไปข้อ 15ลักษณะคล้ายๆกันนะ ลักษณะคล้ายๆกัน ก็เอาสังยุตของตัวส่วนคูณเข้าเป็น4รูท3ส่วนด้วย รูท10ลบด้วยรูท2คูณกับสังยุตก็คือ รูท10บวกกับรูท2ส่วนด้วย รูท10บวกกับรูท2นะคะ ก็จะได้เป็น อันนี้ก็คูณกระจายเลย4รูท3เดี๋ยวครูยังไม่คูณกระจายเลย เดี๋ยวคูณเลยก็ได้4รูท3มาคูณเลย คูณกระจายเข้าไปก็จะเป็น4รูท30บวกกับ4รูท6ข้างล่างของเราก็จะกลายเป็น10ลบด้วย2ก็จะได้เป็น4รูท30บวกกับ4รูท6ส่วนด้วย8นะคะก็ตัดทอนได้ ตัดทอนได้ก็จะกลายเป็น รูท30บวก รูท6ส่วนด้วย2นี่ก็จะเป็นคำตอบนะคะ ต่อมาข้อสุดท้ายค่ะ ข้อสุดท้าย ก็จะได้เท่ากับ นักเรียนจะจัดรูปก่อนหรือว่า จะทำเลยก็ได้นะ อันนี้ครูขอจัดรูปก่อนก็จะกลายเป็น2รูท2ลบกับ2ส่วนด้วย2รูท2อ๋อ นี่ข้างบนเป็นบวกข้างล่างเป็นลบ แล้วก็ทำการคูณด้วยสังยุตของเขาก็จะกลายเป็น2รูท2บวกกับ2 2 รูท 2บวกกับ 2ข้างบนเราก็คูณกระจายเลยนะคะ อันนี้คูณกันเป็น 4 คูณ 2 เป็น 8 อันนี้ก็จะกลายเป็น 4 รูท 2บวกกับ 4 รูท 2 ต่อไป ตัวนี้คูณกันได้เป็น 4 คูณ 4 รูท 2บวกกับ 4 รูท 2แล้วก็ ตัวหนึ่งตัวนี้คูณนี่ก็จะเป็น 4 ส่วนด้วย ข้างล่างก็สามารถอยู่ในรูปของผลต่างกำลังสองได้เลยนะก็จะกลายเป็น2 รูท 2ทั้งหมดกำลังสองลบกับ2กำลังสอง ก็จะได้เป็น 12 บวกกับ8 รูท 2ส่วนด้วย2กำลังสองเป็น4 4คูณ2เป็น8 8ลบด้วย4ก็จะได้เป็น 12 บวกกับ8 รูท 2ส่วนด้วย 4มันมีตัวร่วมอยู่นะคะเราก็ดึงตัวร่วม 4 ออกมา ก็จะกลายเป็น 4 คูณกับ 3 บวกกับ2 รูท 2ส่วนด้วย 4ก็ตัดไปปึ๊บปึ๊บ คำตอบคือ 3 บวกกับ2 รูท 2ค่ะ ก็จะเป็นคำตอบนะคะ โอเค ทั้งหมด15ข้อแล้ว ดังนั้น นักเรียนอย่าลืมไปทบทวนกันนะคะถ้ามีข้อสงสัยตรงไหนหรือ ครูพูดผิดตรงไหนใน วินาทีไหนนะคะหรือนาทีไหนนักเรียนก็สามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์มาแจ้งได้นะคะอันนี้หรือถ้ามีข้อสงสัยนะคะหรือถ้าอยากจะให้ทำโจทย์ข้อไหนให้ดูนักเรียนก็แจ้งเข้ามาได้นะสำหรับวันนี้ครูก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะอย่าลืมตั้งใจเรียนกันนะคะไปฝึกฝนด้วย สวัสดีค่ะ